ตื่นได้แล้วกะลาสี
ครับผม ไงนะ เป็นการเข้าใจผิดอย่างแรงเลย
เดินไปสิ
ข้าไม่ควรมาอยู่ที่นี่
มีคนเยอะแยะตื่นขึ้นกลางทะเลมึนสลึมไม่รู้สี่รู้แปดจำอะไรก่อนหน้าไม่ได้มีเงินเงินก็ละลายหายหมดไปกับเหล้า
ไม่ไม่ไม่เจ้ายังไม่เข้าใจนะข้าคือกัปตันแจ็คสเปโร่ตัวจริงของจริงหนึ่งเดียว
ข้าสครัมยินดีที่รู้จักเอาเดินไปให้หน้าไป
สครัม ทำไมถึงมีโลงแก้ว
เห็นข้าเป็นคนคุมที่นี่เหรอ
ข้าอยู่ที่ไหน
ขอโทษนะกัปตันสเปโร่ขอเป็นเกียรติพร้อมต้อนรับท่านสู่เรือชื่อดังระดับโลก Queen Anne's Revenge
แบล็กเบียร์